สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักวิธีการกำหนดเวลานอนนะครับ ส่วนใหญ่พวกเราทุกคนจะตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าเพื่อกำหนดเวลาตื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าจะมีใครรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกำหนดเวลานอนให้สอดคล้องกับเวลาตื่นของเราได้ เพื่อที่จะให้เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่งัวเงียไม่หงุดหงิด แล้วก็ทำงานได้ตลอดทั้งวัน ก่อนอื่นเรามารู้จักกับวงจรการนอนกันก่อนนะครับ วงจรการนอนของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ช่วงหลักๆ ก็คือช่วงที่ตาเรากระตุกเยอะๆนะครับหรือว่า rapid eye movement นะครับ อีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่ตาเราไม่ได้มีการกระตุกเยอะๆนะครับ หรือว่า non rapid eye movement นะครับ ในช่วงที่เป็น non rapid eye movement เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น N1 เนี่ยเป็นช่วงที่เรารู้สึกสลึมสลือเหมือนเพิ่งหลับเคลิ้มเคลิมช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราหลับเยอะที่สุดอยู่ในช่วงนี้ทั้งคืนเลย ก็คือช่วงที่เรานอนหลับนั่นเองนะครับ N3 N4 เนี่ยคือช่วงที่เราหลับลึกร่างกายก็จะมีการหลั่งฮอร์โมน มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเยอะในช่วง N3 และ N4 ถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมาในช่วงที่เป็น N3 N4 เนี่ยเราจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกงัวเงียนอนหลับไม่เต็มอิ่ม แต่ถ้าเกิดเราตื่นในช่วงที่เป็น REM หรือว่าช่วงที่เป็นตากระตุกเยอะๆเนี่ยถ้าเราตื่นในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกสดชื่นกว่า แล้วก็สอดคล้องกับการทำงานธรรมชาติของเราเลยก็คือในช่วงครึ่งคืนหลังเนี่ยเราจะหลับอยู่ในช่วง REM หรือว่าช่วงที่เป็น Rapid Eye Movement เนี่ยเยอะ ทีนี้การกำหนดเวลานอนก็คือเรานับวงจรการนอน ใน 1 วงจรการนอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 90 นาทีถึง 120 นาทีนะครับ จากงานวิจัยเนี่ยก็พบว่าการนอนที่ 7 ชั่วโมง ลดอัตราการตายได้เยอะที่สุด ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้เยอะที่สุด วิธีการกำหนดเวลานอนก็ง่าย ๆเลยครับ ก็คือเราตั้งเวลาปลุกแล้วเราก็ลบด้วย 7 ชั่วโมง หรือว่า 7.5 ชั่วโมงนะครับ นั่นคือจะเป็นเวลาที่เราจะหลับ แต่ว่าเราควรจะเข้านอนก่อนหน้านั้นครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายเราค่อยๆ ผ่อนคลายแล้วก็หลับไปนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยการนอนของเราคืนนั้นมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ อันที่ 1 ก็คือเราจะต้องตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่งัวเงีย อย่างที่ 2 ก็คือจะไม่ง่วงเหงาหาวนอนในระหว่างวัน และอย่างที่ 3 ก็คือเราสามารถทำกิจวัตรประจำวัน หรือว่าทำการงานได้อย่างปกติ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ในการวัดว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยเรานอนได้อย่างมีคุณภาพหรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนลองไปกำหนดเวลานอน แล้วก็ทดลองกับตัวเองดูนะครับ ว่าวิธีการกำหนดเวลานอน และก็กำหนดเวลาปลุกตอนเช้าเนี่ยทำให้สอดคล้องกันแล้วได้ผลเป็นยังไง อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังนะครับ